บางเส้นแทบจะหายไปเลย ใช่ ตอนแรกมันเป็นเส้นเยอะ รู้สึกแบบว้าว ว้าว ว้าวจริงๆ หลังจากทำมาแล้วหนึ่งเดือน ที่บอกว่าตอนแรกตัวเองมีปัญหาเรื่องร่องแก้มเยอะมากเวลาแบบยิ้มนิดนึงก็รู้สึกว่ามันแบบเป็นเส้นอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้มันก็ตื้นลง รู้สึกว่าไม่ลึกเท่าเมื่อก่อน มันก็ความฟูสวย <laughs> เพื่อนก็ถามว่าแอบว่าไปทำอะไรมา ทำไมหน้าออร่า <laughs> มีออร่าขึ้น ก็เลยแนะนำไปว่าให้เราไปทำบ้าง แล้วก็อย่างตึงคอนี่คือเห็นได้ชัดเลยว่า ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นรอยริ้วแบบเข้มแบบลึกกว่านี้ แต่ตอนนี้คือมันแบบน้อยลงไปเยอะแบบบางเส้นแทบจะหายไปเลย แต่เมื่อก่อนเราก็ไม่ได้รู้สึกนะ หมายถึงว่าเออเห็นมันเป็นเส้นก็เส้นก็เส้นไม่ได้อะไร แต่แบบพอมันฉีดแล้วมันเฮ้ยเส้นไม่มี <laughs> แบบโอ้ว้าว อย่าดูแลแค่หน้าต้องดูแลคอด้วย ตอนที่คุณหมอฉีดก็คือไม่เจ็บ คือว่ามันเป็นเข็มเล็กๆใช่ไหม อย่างที่คอนี่ก็ไม่ได้เจ็บเลย สำหรับคนที่กลัวเข็มนะคะ ควรจะมาเลยค่ะ Profhilo มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น หมายถึงว่าเข็มมันเล็กฉีดแค่ตื้นๆ มันก็แบบว่าทำให้หน้าเราดูดีขึ้นได้ <laughs>